สวัสดีสวัสดี
นี่
ละม่อมไปก่อนเลยละม่อมไปก่อนเลย
ครัวคุณต๋อยสวัสดีครับ
เชิญด้านนอกเลยครับ
อ้าว
เชิญด้านนอกเลยครับ
ผมบอกเลยนะฮะ
ไม่เชิญ
อาต่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูได้ข่าวว่ารายการอาหารมันต้องเหมาะกับผู้หญิงไม่ใช่เหรอคะ
ครับ
ออกไปค่ะ
พอเถอะหนูเอ้ยแค่นี้บัลลังก์พี่ก็สะเทือนแล้ว
ฮะเฮ้ยรายการผู้หญิงรายการอาหารหมอผู้หญิงนะ
ใช่
นี่เขามา
แต่ว่ามีผู้ชายก็ดี
ไหนลองออกมาสิ
ไปเลย
ละม่อมเข้าไป
ต่อยเลย
ดูว่าเข้ากันไหม
เข้าไหมคะ
เฮ้ยเข้าอ่ะ
โดยเฉพาะช่วงอาหารไทยนะคะ ตอนที่หนูอยู่ที่วังเนี้ย
โอ้โหอยู่วังมาด้วย
วังไหนคะ
วังสวนกุหลาบอะค่ะ
ไอ้นี่วังเวง
เอาเป็นว่าเรามาพูดเรื่อง
อาหารทำไมครัวคุณต๋อยปกติเห็นแต่อาหารคาว วันนี้จัดอาหารหวานมาพี่ต๋อย
คือเราทำงานมาพอควรสักพักหนึ่งคุณสรยุทธ์ครับคนก็เรียกร้องอาหารหวานกัน
ใช่ คืออาหารหวานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคนก็ชอบทานเพราะทานของคาวแล้วก็ต้องทานของหวานถูกไหมครับทีนี้คนก็ถามว่าเอ้ยมีแต่ของคาวเหรอเราก็เลยคำนึงถึงตรงนี้ว่าอยากจะเอาอาหารหวานเนี่ยมาช่วยเผยแพร่
แต่พูดตรงๆอาหารหวานเนี่ยหาอร่อยยากนะ
หายากมาก
ใช่
ยากจริงๆกว่าจะได้
ยากมากครับผมเพราะว่าตามท้องถนนทั่วไปเนี่ย
ให้เขาพี่ต่อยพูดไหม
ไม่เอา ข้อมูลอยู่คุณต้องฟังผมสิครับคุณสรยุทธ์
ผมถามพี่ต่อยชัดเจนมากนะ
คือไม่ว่าจะเป็นคุณต่อยหรือคุณโก้เนี่ยรายการนี้มีค่าเท่ากัน
โอเคฮะ
นะฮะก็คือต้องบอกก่อนว่าตามท้องถนนนี่เราจะหาอร่อยอร่อยก็น้อยพอสมควร
ก็พอมีกินได้อร่อยแต่อร่อยมากๆแบบต้นตำรับเนี่ยยาก
ยากมาดูกันที่แต่ละร้านเลยนะฮะมาร้านแรกเลย ช่วยผมทำงานบ้าง
คือต้องเรียนนิดนึงก่อนนะท่านผู้ชมครับว่าสรยุทธ์ครับว่าจริงๆอาหารหวานอย่างที่คุณสรยุทธ์พูดถูกเลยจริงๆว่าอาหารหวานจริงๆมีเยอะแต่หาอร่อยยากมากแต่ละอย่างแต่ละเจ้าเนี่ยแล้วคนทำขนมสมัยใหม่เดี๋ยวนี้นะครับก็ไปทำเค้กทำอะไรกันซะเยอะพูดตรงๆอาหารที่จะเป็นของไทยเดิมๆอย่างเงี้ยแทบจะไม่มี
วันนี้ของไทยด้วยของไทย
วันนี้ของไทยอย่างเดียวครับรายการครัวคุณต๋อยของไทยล้วนๆแต่ละเจ้าเนี่ยนะครับตั้งแต่100 ปีนะฮะ100 ปีไล่ลงมาจนถึง 3-40 ปีนะครับรับรองว่าเด็ดๆหมดอย่างวันนี้เรามาเนี่ยอย่างเจ้านี้ที่เห็นก่อนเลยนะฮะลูกชุบถั่วแปบบ้านขนมไทยรวมโชคร้านนี้ก็เกือบ40 ปีแล้วครับไม่ได้พูดลองดูสิครับลองดูผมอยากจะบอกเลยว่าลูกชุบของเขาเนี่ยเราดูแล้วเราเห็นอาจจะแบบอุ้ยตายแล้วทานได้หรือเปล่าอร่อยมาก
ทานได้เดี๋ยวก่อนที่คุณสรยุทธ์ จะทานมีเพลงประกอบด้วย
ยังไงครับ
คุณตักเข้าปากเลยแปะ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 ตาโก้ขนมเปียกปูนขนมเปียกปูนแปะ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 
นะ
ใช่ไหม
เห็นไหม
อะไรไหมคะอร่อยใช่ไหมอันนี้อะไรและนี่คืออะไรคะ
อันนี้ก็คือไส้ลูกชุบแต่ว่าเขามาทำเป็นรูปแบบนี้
นี่
ไม่ได้
คือแต่ละอย่างที่เรานำมาในรายการนะอยากจะเรียนคุณสรยุทธ์อยากจะเรียนท่านผู้ชมให้ทราบไว้ว่ามันจะ หาไม่ได้อีกแล้วจึงเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาให้ได้ชมกัน
คือไอ้เนี่ยแป้งมันต้องบาง
ใช่
แล้วเนื้อมันละมุน
ต้องแน่นถูกต้อง
คือสำคัญมาก แป้งต้องบางๆ เนื้อต้องละมุนละมุน
บางร้านทำเหมือนโรงติดโรงงานทำแป้ง
พอลูกชุบดีจะผ่านแล้วใช่ไหม
ละเอียดมาก เนื้อละเอียด
อันนี้โบราณเลย
ครับผม
ไม่ได้ชุบวุ้น
ใช่
น่ากินมากและอันนี้ไม่ต้องพูดถึงของโปรดผมเลยฮะ
ครับ
เต้าส่วน
อันนี้
แล้วตัวนี้ของโปรดคุณสรยุทธ์
นี่ลองดูได้เลยร้านนี้
ต่อยลองแนะนำต่อไป
อันนี้เป็นร้านนะครับ ชื่อร้านของเขาก็คือเครือทิพย์
เครือทิพย์
ร้านนี้นี่อยู่ที่ลาดพร้าว ปกติแล้วงานที่เขาทำเป็นงานละเอียด คืองานที่ว่าคุณต้องสั่งทำนะครับ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วมันหายากมากที่คุณจะได้ทานอะไรแบบนี้ และที่สำคัญท่านผู้ชมจะไม่ได้ทานอย่างเดียวได้รู้สูตร แต่ละเจ้าเอาสูตรมาบอกหมด
เอาอีกแล้วพี่ต่อย
นี่ครับ
จริง
นี่เรื่องจริงนะ ผมไม่ได้แนะนำร้านอาหารนะท่านผู้ชมผมแนะนำวิธีการทำขนม
คือถ้าดูครัวคุณต่อยบ่ายโมง40 นาที
ใช่ครับ
จะรู้สูตร
รู้สูตร
ไม่หวงใช่ไหม
ไม่หวง
ประมาณกักไม่บอกอย่างสองอย่างอะไรหรือเปล่า
ไม่มีเลยครับ เพราะว่าเขาจะทำให้ดูทั้งหมดเลย บางเจ้าเรียนเลยนะฮะ แต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้นะฮะเนี่ยยืนอยู่ในเนี้ยมีคนมาขอซื้อสูตร 500,000เขาไม่ขาย แต่ออกครัวคุณต๋อยฟรี บอกสูตรหมดเลย
อร่อย
ของเขาผมการันตีครับ แต่ละอย่างโทษนะครับ ถ้ากล้องจับเห็นนิดนึงเนี่ยเราเห็นข้าวเหนียวสวยๆอย่างเงี้ยมูลนะโทษนะฮะพอเอานิ้วลงไปอย่างนี้เลยครับ ความที่มันนุ่ม ผมโทษนะที่ต้องใช้มือ
ทำให้เห็นไง
ไม่ใช่อะข้าวเหนียวมูลเขาก็ใช้มือกันทั้งนั้นนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
นะอย่ามาทำเป็นว่าใช้ช้อนเลยนะฮะ
แต่มือนั้นไม่ไหวนะมือนั้น
อ๋อมือนั้นไม่ได้ครับจริงๆครับ
อันนี้อีกร้านหนึ่งนะฮะ
ครับผม
อันนู้นอะไรเดี๋ยวเก็บนามบัตรไว้
อ๋อเก็บนามบัตรเลยนะไหนบอกว่าเบาหวานถามหาเก็บนามบัตรเลย
นิดหน่อยได้ฮะนิดหน่อยได้ฮะผมเก็บนามบัตรก่อน
ครับ เนี่ยฮะ แล้วก็มาทางด้านนี้นะครับ อยากจะให้เห็นทั้งหมดเลยนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไร
ต่อไปเลยฮะ
อันนี้เขาขอเลย
ขอนำเสนอครับ
ปลากิมไข่เต่าของป้ากลีตลาดราชวัตร
ป้ากรีป้ากรี
ป้ากลีนี่ทำขนมนี้มาเนี่ยร่วม60 ปีแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ต้องเป็นหวานเค็ม
คือให้เขาทำมั่งกลัวใช่ไหม
ฟังก่อนฟังก่อน คือพี่ยุครับหนูอยากจะบอกว่าในชีวิตหนูเนี่ยไม่เคยคิดว่าขนมมันไอชนิดเนี้ยอร่อยเลย
เฮ้ยอย่าสลับกันเดี๋ยวเสียรส
จนมาถึงอันนี้น้องไบร์ทต้องลอง
มาน้องไบร์ทจะชิม
จริงๆ
แล้วน้องไบร์ทจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีขนมอะไรแบบนี้ขนมไทยที่มันอร่อยล้ำลึกเดี๋ยวมันต้องคนให้ทั่วนะ
แล้วไม่คิดจะให้น้องเขาทานบ้าง
หนู
ครับ
แป๊บนึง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 แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ครับ
เดี๋ยวพี่หลุดจากตำแหน่งแป๊บนึง
ขนมตาลก็อร่อย
ป้ากีนี่ทำมา 60 กว่าปีแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วไม่เคยให้สูตรใครเลยคุณสรยุทธ์อยู่ที่ตลาดราชวัตรและนี่มาจนตรงนี้แล้ววันนั้นมาออกรายการมาทำป้ากีบอกดีใจมาก รู้ไหมป้ากีพูดว่าไงป้ากีพูดบอกว่าของมันจะได้ไม่ตายไปพร้อมป้า
นี่ไง
โอ้โหผมฟังแล้วผมชื่นใจ
ลองพี่ลอง
ถ้าเป็นรายการอื่นเนี่ยเขาอาจจะเอามาบอกว่าร้านนี้อร่อยแล้วคุณไปซื้อกินเองที่นี่ไม่ใช่ที่นี่เอาสูตรมาบอกเลย อยากให้อาหารมันอร่อยทั่วกันทั้งประเทศไทย
ค่ะ
อร่อยมาก
อร่อย
จริงๆคุณสรยุทธ์คือ
ราชวัตรใช่ไหมฮะ
ใช่
เดี๋ยวจะรอ
หวานนำเค็มตามเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้เลย
ดูทำยังไง
แล้วบอกหมดวิธีการว่าหวานยังไงเค็มยังไงนะครับ มาตรงนี้อีกนะครับ นี่ก็แต่ละอย่างผมขออนุญาตบอกเลยว่าผมมีอะไรบ้างแล้วกันนะครับ จะได้ว่าเร็วๆนี่มีขนมปลากิมไข่เต่า มีร้านนันทาขนมไทยนี่ก็ 44 ปีตลาดนางเลิ้งนะครับ แล้วก็ซิงซิมอี 70 ปีนะครับ ร้านเครือทิพย์ 46 ปีขายขนมผิงนะฮะ แล้วก็มีบ้านขนมไทยรวมโชคนะครับ มีลูกชุบขนมถั่วแปบที่เมื่อกี้คุณทานไปแล้ว
ทั้งหมดนี้บอกสูตรหมด
บอกหมดครับ ร้านบ้านขวัญนี่ 50 ปีแล้วนะครับ ขายหรือเรียกว่าเอาของดีๆ มาให้หมดเลย แล้วก็มีร้านขนมไทย อันนี้คุณรู้จักเก้าพี่น้องเคยได้ยินชื่อใช่ไหมตลาดอตกคิดดูสิเก้าพี่น้องยังเอาสูตรมาบอกอ่ะ คุณจะเอาอะไรเก้าพี่น้องบอกเอามันเลยนะฮะขนมครกเข้าวังอยู่ตรงตลาดบองมาเช่ อร่อยสุดๆนี่ครับลองเดินดูผมขออนุญาตเดินดูตามไปอีกนะครับ
วันนี้จะใช้ชีวิตยังไงวะเนี่ยอุ๊ยโทษนะ
ดูใช้ชีวิตลำบากครับวันนี้ <laughs> ใช้ชีวิตลำบาก แล้วก็ร้านพาเพลินบัวลอยไข่เค็มไข่หวานนะครับ
โอ้
ดูคุณดูเลยฮะแล้วดูแต่ละอันที่
นี่อะไร
น่าทานมากค่ะ
นี่ขนมอะไรฮะ
ขนมชั้น ใช่เปล่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หน้ามันเป็น อะไรอะ
แต่ว่าคุณลองทานดูอนุลองทานดู แล้วบอกท่านผู้ชมตามตรงเลย
แล้วม่อมลองดูสิ
ผมบอกได้ว่ามันแตกต่างมากๆ ขนมไทยจริง ๆ อร่อย
อะไรฮะ
สุดๆนะครับ
ข้างบนนี่เป็นอะไร
ข้างบนเป็นอะไรคะ
เออหน้าเป็นอะไร
ใครเป็นเจ้าของฮะ
มันคืองาอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
ไหมมัน
มันคืออะไรบอกได้เลยค่ะ เป็นงาทางเหนือ เป็นงาทางเหนือเห็นไหมฮะ เท่ไหมฮะ
โอ้นี่แสดงว่ากินเยอะๆไม่ได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวกรมปศุสัตว์ว่าเอางามาใส่ช้างก็ต้องถูกตัดงา
ไม่ใช่ครับงาครับงาเฉยๆครับ แล้วยังมีเฉาก๊วยนาทองนะครับ ของคุณอ้วนเอรินเทิร์น
เฉาก๊วยอยู่ทางโน้น
เขาดังขนาดไหน เขาบอกสูตรอ่ะเขาบอกให้อ่ะนะครับ
เฉาก๊วยอะพี่
ครับผมแล้วยังมีทับทิมกรอบสยามอีกนะครับ
ครับผม
เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ เนี่ยขนมนี่คุณทานเป็นไหม
เป็นค่ะขนมกลีบลำดวน
นะคุณลองทานดูสิครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
กลีบลำดวนครับ
กลีบลำดวน
คุณสรยุทธ์ลองทานดู
คนนี้ชอบแหวกกลีบลำดวน
อ๋อชอบแหวกเลย
คุณนายก็ชอบทำอยู่
อ๋อเหรอครับ
นี่สูตรที่แท้จริงรอดูของคุณต่อย
นี่แล้วจะได้หมดเลยทุก
ขนมตะลุ่ม
ครับ
อันนี้อะไรนี่ขนมตะลุ่มเหรอฮะ
ครับ
เหมือนขนมไอ้นี่ปะคะ
แปลกๆ
เหมือนขนมถ้วยปะ
ใช่
ขนมถ้วยละมั้ง
เหมือนขนมถ้วย
ลองทานดูแล้วรับรองได้ว่ารสชาติของเรานะฮะแล้วก็
ไม่เหมือนฮะไม่เหมือนฮะ
ไม่เหมือนฮะไม่เหมือน
เป็นไง
เนี่ยคะ
อร่อย
ข้างบนเป็นกะทิเหรอคะเห็นไหม
ชิมนะคะ ชิม
เขาให้ชิมนะ
เอาอิ่มเลยอ่ะ
นี่ขนมครก
ขนมเขาวางโอ้โหวันนั้นทำกันสนุกไหม
วันนั้นทำในรายการอร่อย
วันนั้นอร่อยสุดๆ วันนั้นทำกันในรายการแล้วนะครับ ขนมครกที่นี่อร่อยจริง ๆ และทุก ๆ อย่างนะครับที่เอามาเนี่ยท่านผู้ชมจะได้สูตรเอาบอกเล่นคุณสรยุทธ์ครับ เราจะเริ่มออกอากาศวันแรกเลยเรื่องเกี่ยวกับขนมนี่คือวันพุธหน้า
แล้วยังมีอาหารคาวอยู่ไหม
มีครับยังมีอาหาร
อ๋อเติมอาหารหวานมา
เติมเข้าไปครับเพราะว่าคนบอกว่าเรียกร้องว่าเอ้ยมีแต่อาหารคาวอย่างเดียวไม่ได้
อ๋อ รวมมิตรนี่ใครเป็นเจ้าของเดี๋ยวหอให้ผม
เซ็งซิมีครับอ๋อห่อด้วยนะครับห่อด้วย
เดี๋ยวเผื่อลืมอ่ะต่อให้พี่หน่อย
ปลากิมปลากิมหอมปลากิม
นี่หาไม่ได้แล้วนะครับ
บัวลอย
บัวลอยไข่หวานครับ
นี่อะไรฮะ
น่ากิน
ก็บัวลอยไงฮะ
บัวลอยบัวลอย
นี่ไงเขาต้องต้มอย่างนี้
แล้วไม่ไข่เค็มด้วยเหรอ
มีด้วยครับอ้าวสมัยใหม่ยุคใหม่มีทั้งบัวลอยไข่หวานมีบัวลอยไข่เค็ม
คือตอนแรกมันหวานไงพอไม่ได้อาบน้ำหลายๆวันมันก็ไข่เค็มไม่ได้
ไม่ ใช่ครับ
เป็นอีกสูตรนึง
คนละเรื่อง
เอาไปตัดหวาน
เอาไปตัดหวาน
ถูกต้องครับโอ้โหนี่เขาพูดเป็นเห็นไหมนี่ตัวอย่างฮะนี่ตัวอย่างแบบเวลาที่เขาทำให้เรา
นี่
น่ากิน
จะเป็นอย่างนี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ
วันนี้ใช้ชีวิตยากจริงอะ
ใช้ยากมากครับรับรองว่าใช้ยากครับ
โอ้
เนี่ย
นี่เดี๋ยวพี่ต่อยต้องออกรายการแล้วบอกสูตรหมดใช่ไหม
บอก
ปั้นมาเป็นอะไรยังไง
บอกหมดครับบอกตั้งแต่ว่าเอาแป้งอะไรมา
สมุนไพรนี่
บอกหมดครับ
นี่สมุนไพรนะฮะ
อัญชันแครอทเผือกใบเตย
มีหมดบอกหมด
อร่อยมากใช่ไหม
มาทางด้านนี้นิดนึงนะครับอันนี้ของโปรดเลยนะครับ
ผมชอบมากทับทิมกรอบมะพร้าวกะทิ
มะพร้าวกะทิ
คุณจะไปหา
ใช้ชีวิตยากอีกแล้ววันนี้
ใช้ยากมากครับ
หมอเพิ่งบอกให้ระวังเบาหวาน
ครับบอกหมอได้เลยนะครับ
เบาหวาน
ระวังแล้วได้แค่นี้ บอกหมอได้เลยๆและนี่ก็อย่างที่พูดนะครับ
น่ากินจริง นี่พี่ต่อยบอกสูตรถึงขั้นทำยังไงให้อร่อยไหม
บอกเลย
ไอ้นี่สูตรมันสำคัญตรงนี้
เดี๋ยวกันฮะบอกแม้กระทั่งเรียกว่าเวลาตอนเอาแห้วมาคนทั่วไปไม่รู้เรื่องเอาแห้วไปต้มก่อนหรืออะไรอย่างนี้บอกกระทั่งว่าต้องทำยังไงเลย
ใช่
บอกก่อน
มันถึงกรอบ
ใช่บอกหมดวิธีการ
ออกนอกไหม
ฮะจะออกได้
นี่เป็นแบบอะไรเนี่ย
นี่ฮะนี่ไงฮะเฉาก๊วยไงฮะนี่ไงฮะเฉาก๊วยของคุณอ้วนรีเทิร์นไงฮะ
อันนี้ต้องเหนียวนะ
ขอโทษคุณสรยุทธ์ลองนิดเดียวครับลองกัดเปล่าๆก็ได้ครับลองคำเดียวครับแล้วคุณจะบอกว่าเหนียวไม่เหนียวอ่ะ มันเกินเลยอ่ะมันเหนียวจนเกินเหตุอ่ะ ของไทยดีๆมีอีกเยอะนะฮะท่านผู้ชมดูในรายการครัวคุณต๋อยเราจะเริ่มต้นขนมกันแล้วในวันพุธนี้นะครับ
พี่หนุ่ยลองอร่อยมาก
ตอนนี้เราคงต้องปล่อยให้รับประทาน
แล้ว
เพราะว่าแต่ละคน
แล้วเราห่อไปหัวหินได้ไหม
และที่เห็นอยู่ทางด้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทำยังไงกันเนี่ย
คนที่มา
เอาวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลย
ขอบคุณนะคะ
นี่ต้องขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากๆครับทุกคนครับให้สูตรแน่นะครับดังๆนิดครับให้ไหมครับ ขอแค่นั้นนะครับคุณ
สูตรที่สำคัญคือสูตร
ใช่ครับ
แต่วันนี้ต้องขอบคุณมากกรุณาจัดมารายการเรานิดเดียว
เอากลับได้ไหมครับ
จัดมาขนาดนี้
เอากลับ
วันไม่ใช่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปทำงานแต่งพี่เบนต่อยังไงช่วยห่อไปหัวหินหน่อยนะครับเพราะว่าพี่ยุทธเขาอยากไปกินที่หัวหินด้วยนะครับ
ก็เลยถามไงว่าตกลงนี้ให้เราเอากลับหรือว่าคุณสรยุทธจะช่วยจัดการให้เราหน่อยครับ
อ๋อเอากลับไปพอประมาณนะ
อันนี้ที่ผมรักคุณ
คืออันนี้มันยังชิมไม่ได้เต็ม
อ๋อครับผม
ตะกี้ขนาดล่อทุกแผงแล้วนะเนี่ยวันนี้ขอบคุณมากพี่ต่อย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ติดตามได้นะฮะ บ่ายโมง 40 นาที
ครับผม
ครัวคุณต่อยนะฮะแล้วก็พบกับไตรภพลิมประพัฒน์และระม่อม
ใช่ค่ะอะไรระม่อมอะไรโกตี
โกตี
ใช่ไหมแต่วันนี้ระม่อมเริ่มมานะฮะวันนี้ขอบคุณมากแล้ววันหลังมาใหม่
หนูได้เงินจากการทำงานค่ะไปซื้อรองเท้ามา
เฮ้ยทำไมเข้ากันอย่างเงี้ย
เพราะว่าเขาบอกว่าวันนี้จะมีแขกแบบว่า VIP มาหนูก็เลยไป
ดูเขาวันหลังเวลาซื้อรองเท้าซื้อไอ้ขนาดที่มันเข้าเท้าหน่อยได้ไหมครับหรือไม่ต้องเผื่อโตขนาดนั้นนะครับ
เผื่อโตค่ะ
เอาเผื่อโต
ค่ะ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ